เจ้าเทพเจ้าภูมิหลวงปู่ทุกองค์ที่ทรงศีลในภูมิสถานที่นี้ก็ดีตลอดทั้งแม่ดินแม่หญ้าแม่ฟ้าแม่แทนแม่เจ้าธรณีผู้ปันน้ำให้คนกินคำดินให้คนอยู่ลูกค้าเทวดาผู้อยู่เบื้องบนผู้อยู่เบื้องล่างผู้อยู่สี่ทิศผู้อยู่แปดทิศก็ดีเทพเจ้าเราพยุดาตลอดทุกตนทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษายังเมืองนครพนมองค์พระธาตุพนมเป็นกุกเป็นเข้า องค์พญาศรีสัตนคราชเจ้าผู้ปกปักทั้งฝ่ายนี้ก็ดีขอให้นำเอาเก่าเท่าเอาขวัญของคุณครู และกับคุณครู ขอเมื่อนี้ขอแม่มาร่วมพิธีบายศรีสุขนำเอาเข้าเท่ากับคนคนในน้ำพักกันลงงมคนในตุ่มพักกันลงขันเพิงข้ามไม่ลงฮ้อนกันมันขึ้นต้นไม้ถึงผืนแก่น้ำนำเอาขวัญขึ้นมาให้ได้มาอยู่เหนือแทกผ่ามาอยู่ผ่าแทกทิ้งเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาสีสี สิทธิมังคเลิศลำสิทธิเดชลือสา ย่อแย่งคนสู่ตนในตามตอน นะรัตนังไตแก้วสามประการโคกุมกาบเสินสวยขาเข้าแขนเหียกเอาขวัญเนทอน นะบัดนี้ข้าจากเสินปวงเท้าเทพาพุ่มมาโลกกับทั้งเทพแดงลาลายสั้นในสวยสู้สาตนาคานาคน้ำในเขตพระมหาสมุทรจาตุโลกบาลลาสาสีตนให้ตามตอนนะแม่นว่าขวัญของคุณครู และคุณครู เขินข้างไพ่ควางเขินขาดกระตำทอนเสินไตเต่าขวัญเข่าขอบเคียงเมื่อนี้นั่นทนได้ตกแต่งผ้าขวัญหน้าหน้ามีสู่อันม้วนพร้อมมีทั้งแพ้ขาวพร้อมแพ้แดงเดระดาษสีมวยเข้มเขียวฟ้าหลากเหลืองสีขาวพร้อมสีเทาที่ อ่อน มีอเทพทอนไทยมาให้จะนุ่งทรงมีทั้งผ้าข้าวพร้อมผ้าหวานเพิ่นขินควายเพิ่นได้ต้มไข่ใบประสงค์สอนสู้ขวัญ นะมีทั้งใบสีซอยเป็นย้อยย้อยยามแยง มีทั้งกล้วยและอ้อยใบสอยยอดสวยเป็นกล้วยตั้งเลี้ยงกันทันทีของกินมีมากล้นเตรียมพร้อมโคสุอัน นะบัดนี้แล้วพุทธศักราชล่วงแล้วข้ามเขตหกสิบสี่พรรษาตัวเข้ามาไว้เกษียณสิตาวขึ้นเมื่อบานหกสิบปีแต่ทนสู่หกสิบปีแต่เป็นครูจนว่าหักบันไว้เกษียณราชการล่วงเขาสิขึ้นบ้านที่สถานคืนมาเบิ่งลูกเต้าเฮือนซ่านบ่เคยอยู่คืนมาลาหมู่เพื่อนทั้งเกี่ยวหมู่สหายหกสิบปีสิเดลาน้องอ้ายกลับคืนบ้านเคยอยู่หกสิบปีสิเดลาพังเป็นคู่ไว้เกษียณในมือนี่เตรียมตอนคู่สุอัน นะว่าสีสี สิทธิภาพรพระบวรแวนวิเศษนะอาดิเลเปโช ไสยันตุภวังไสยมังคละสุขสวัสดีจงมีแด่ข่าวพัญญาเสนาและอำมาตย์นะบุตรลาดและกุมมาร โอ้ ยสุขสบายบานลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทางนี้พ้นและภัยน้อยอายุคอยจากสีวังคอยมีอายุยืนยาวบ่น้อยนะสาธุเด้อขอแต่พาแก่นไทยตัดสองสรยานนะลงมาจุมผ้าขวัญคู่ทั้งสองให้ใหญ่กว้างลงมาจุมผ้าขวัญคู่ทั้งสองให้ใหญ่สูงสีสีมือนี่แม่นมือมันคู่ทั้งสองของเราเกษียณไปแล้วมันให้จะมันยิ่งคมพญาแถนปราบปาน นะมือนี่มือสง่าหมอพำว่าวันดีวันแข่งวันสิทธิอมุตตโสกสิทธิโสความพุทธมังคลาเพิ่นจังอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดนะมานั่งอาจเอิ้นเหียกวันสาธุถอนเมื่อแต่เอาเท่านี้แล้วย่อพระขวัญเจ้าบ่มีได้สาธุเด้อไฟจากเส้นเอาพระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญ นะมาเสยบุญเสยย่อพระขวัญลันเจ้าให้เนกว้างมาเสยบุญเสยย่อพระขวัญลันเจ้าให้เนสูงนะย่อพระขวัญลันเจ้าขึ้นเสมอท่าสีจันย่อพระขวัญเจ้าขึ้นเสมอท่าสีจัน นะบัดนี้แล้วคอยจะเงียบเอาขวัญเจ้าเมื่อนี่มีตั้งตกไม่จันขันไม่แก้วขุนตั้งนั่งตกแต่งแล้วจึงให้คอยเหียบขวัญนะขวัญไปให้ให้เจ้า ขวัญไปหน้าให้เจ้า ตา ว่า มา อยู่ ขวัญเอ๋ยขวัญไปให้คู่ทั้งสองกลับมาขวัญไปหน้ากลับตา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปสอนนักเรียนข้างที่กับขึ้นบ้านพูดลำเล่าสถานเก่าสะเออกับเตาผูก อยู่คอยขวัญแข่งมาอยู่แข่งลีลา ขวัญขาให้มาอยู่ขาเดี๋ยวนี้ ลอย นะขวัญปากกับพ้องออขวัญข้อกับพ้องเล่าขึ้นขวัญเจ้าแม่ตาวมาขวัญตับหน้าอยู่ตับแดงซอดขวัญกอดมาอยู่กอดแดงใส ขวัญมาหัวใจมาอยู่หัวใจในเนื้อ คอยจากสอนทั้งวันคันหา หาลักาน้อยอ่อน ว่ามา อยู่ ขวัญเอ้ย ขวัญหัวก็ให้มาเส้นเก้าขวัญเก้ามาอยู่เก้าเส้นกินขวัญแข็งมาอยู่แข็งเวลาขวัญเอ้ย
อายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่โชคดี อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยปีเป็นเกณฑ์เด้อ อ่า ให้ขวัญนี้ดีกว่าเข้าเด้อขอให้คุณครูอเนก
นั่งไหมคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเกษียณไปแล้วก็ขอให้มีความสุขความ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อ
มาลองนั่งค่ะ นั่งจะได้ถ่ายรูปสวย อ่ะอวยพรค่ะอวยพรค่ะ
ให้คุณครูผู้เกษียณขออนุญาตครับให้คุณครูผู้เกษียณกลับหลังหันไหมครับมันจะได้ถูกง่ายครับ ครับครับผม
พี่นุกนั่งค่ะพี่นุกเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
ต้องออกสื่อต้องออกสื่อ
เดี๋ยวพี่ประเสริฐค่ะนั่งนั่งพี่ประเสริฐนั่งก่อนนั่งไหม นั่งมันจะได้สวย
ครับช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะครูของเรานะครับร่วม ผูกแขนนะครับ ให้กับคุณครู เกษียณอายุราชการผูกคอต่อแขนเนาะนะครับผม
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้
ฝันเอา ฝันเอา น้ำสะดวกครับ
อ้าวว่าอาวุโสมาทำไมเร็วแท้ เบิ่งมั้งค่อยบอกสักก่อน ไปเก็บ มาเด้อมาเด้อบัดนี้ ค่ะ นะ หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าได้ไหมเด้อสุขภาพแข็งแรง พึ่งพาอาศัย แม่แม่จบไป
ร่างกายแข็งแรงนะพี่นะเกษียณ
จบเกษียณไปก็เบิ่งอัน เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเบิ่งลูกเบิ่งหลาน แข็งแรงอายุยืน ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป ให้ได้เงินได้ทองไหลมาเทมา
ครับ นั่งนั่งนั่งเลยครับแม่นั่งเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ ครับผมยิ้มครับสวยครับ
แม่นี่แม่สุขภาพแข็งแรง อย่างเดียวนะคะ เป็นสาวสองพันปีเลยนะคะแม่ก็อย่างอื่นมีหมดแล้ว ขอเส้นสุขภาพแข็งแรงนะคะ นะคะคุณแม่
ครับ แป๊บนึงครับ
หายกว่านี้หายกว่านี้
ครับผม
ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่านะจ๊ะครูน้อย สุขภาพแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงถูกลอตเตอรี่เลยหกสิบ ถูกลอตเตอรี่ จ้า
นะครับเด้อ อยากได้เงินคืนนะครับเด้อ อยากได้ทองที่ทองนะครับเด้อคุณน้อย รอบแข็งแรงครับผมครับ
เริ่มหรือยัง
ลงมือ
เอาว่า